โดยภาพรวมเนี่ยขณะนี้รัฐบาลมีพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคอันดับสองก็คือภูมิใจไทยเล่นไพ่สองหน้าแทงกั๊กไม่รู้จะเอายังไงกันแน่พูดง่ายๆเหยียบเรือสองแคม
ครับ อ่า
และพรรคอื่นล่ะที่ไม่ใช่เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าทั้งหลายจะว่ายังไง
ครับ
พรรคประชาชาติเขาประกาศตัวชัดเจนว่าเขาไม่เห็นด้วยกับ
ครับ
กับอันนี้
อืมเพราะเขาเป็นมุสลิม
กับ บ่อนอ่ะทำไมคุณไม่อ้างมั่งล่ะว่าประชาธิปัตย์เป็นคนพุทธ
อืม
ทำไมไม่อ้างมั่งว่าพรรคอะไรรวมไทยสร้างชาติก็เป็นพุทธ
รวมไทยสร้างชาติ อ่า
หรือจะมีคริสต์ทั้งพุทธทั้งคริสต์ทั้งมุสลิม
ควรจะอ้างเลยว่าพรรคเราเนี่ย มีทุกศาสนาและทุกศาสนาเหล่านั้นเนี่ยล้วนไม่เห็นด้วยกับการพนัน
พวกคุณเนี่ยมันเป็นพุทธแต่ปากเป็นคริสต์แต่ปาก
อืม
ถ้าพรรคทั้งหลายเกิดความละอาย
ครับ
ไชยชนกใช่ไหมเลขาพรรคภูมิใจไทย
ใช่ครับ ซึ่งอายุยังน้อยอยู่เลย
ยังออกมาประกาศ
ครับ
แล้วอย่างพรรคประชาธิปัตย์เก่าของคุณที่คุณเคยเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เก่า
ฮะ
แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติ
อืมที่อาจารย์เคยเป่านกหวีดด้วยนั่นแหละ
และ เออแล้วก็พรรคอะไรอีกชาติไทยพัฒนา
ครับ
ซึ่งพวกนี้เป็นเหล่าชาวพุทธ
ครับ
และพวกคุณ ไม่รู้จักรู้รู้สึกรู้สมไม่มีมโนสำนึกเด็กเขายังออกมาพูดนำไปแล้ว
ครับ